สวัสดีครับพี่น้องชาวพัทยา อาทิตย์ที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าสุนัขพันธุ์หนึ่งที่ตัวเล็ก น่ารัก และขนปุยมาก หรือว่าเจ้าพุดเดิ้ลนั่นเองนะครับ และที่สำคัญมันยังเป็นสุนัขชั้นนำด้านแฟชั่นบนเวทีแคทวอล์กด้วย และสัปดาห์นี้ครับ ผมก็จะขอเอาใจคุณผู้ชมที่รักสุขภาพ แต่ว่าเป็นสุขภาพของน้องหมานะครับ และที่สำคัญเจ้าสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยมันเป็นสุนัขอินเตอร์ เพราะว่าดั้งของมันนั้นโด่งมากเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมเตรียมสัมผัสกับความน่ารักของเจ้าสุนัขพันธุ์นี้ รวมถึงการดูแลสุขภาพเรื่องอาหารได้เลยนะครับ ผมรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องหลงรักและอยากจะวิ่งเข้าไปกอดมันอย่างแน่นอน และพบกับทิปดีๆ และคลิปน่ารักน่ารักรวมถึงคำตอบโดยสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จากคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นห้ามพลาดต่อจากนี้ครับ
โอ้
เป็นไรพี่นุกกี้ดูวันนี้พี่นุกกี้เพลียๆนะคุณผู้ชม
เหนื่อย เพลียมากอ่ะ
เมื่อคืนไปทำอะไรมาพี่นุกกี้
นุกกี้ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
อืม
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใจอ่ะน้ำใจอ่ะมีบ้างไหมมีบ้างไหมพี่เชื้อหิวน้ำอ่ะมีคิดที่จะเอาน้ำเนิ้มมาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
อ๋อ เหรอ แต่ว่าต้องไปกินเองนะ
อีกแล้วเหรอ ไม่พอดีพี่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังลูกมะพร้าวพี่ก็กะว่าจะให้คุณน้องอะปีนขึ้นไปแล้วก็ไปเก็บมะพร้าวแล้วก็เอาหัวตัวเองอะ
ว่า
ผ่าพี่จะกินน้ำมะพร้าว
จริงเหรอไม่เอาอ่ะผมกลัวผี
ผีมะพร้าวอย่างพี่อะเหรอ ไม่คุณพี่เลิกเป็นตั้งนานแล้ว
คุณพี่เป็นผีขนุน
ผีขนุน <laughs> ตอนนี้ขนุนกำลังออกลูกไง
อ๋อเหรอ
พี่ก็เลยต้องไปสิงตามต้นขนุนเยอะๆนิดนึงนอกจากผีมะพร้าวผีขนุนแล้วยังมีผีหลายผีมะขาม
ผีมะขาม
และผีอะไรอีกนะคุณน้องที่คุณน้องว่า
ผีสวนลุม
<laughs> สรุปว่าวันนี้เราเป็นรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงหรือเป็นรายการอะไรเนี่ย
ล่าท้าผี
ล่าท้าผี The Ghost เอาเถอะมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับนุกกี้ค่ะ
กับเอ็มครับ
ใน
บ้านรักสัตว์เลี้ยง
บ้านรักสัตว์เลี้ยง
วันนี้เห็นพี่นุกกี้เหนื่อยๆรับรองว่าถ้าเกิดเจอสุนัขพันธุ์นี้นะ
พี่จะเหนื่อยยิ่งขึ้น
หายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยดีโอ้ยน่าสนใจจะตายพันธุ์เนี้ยคนเลี้ยงก็แบบก็มีเยอะด้วย
คนเลี้ยงก็มีเยอะด้วย คนเลี้ยงก็มีเยอะไอ้คำว่าก็มีเนี่ยพี่
คนเลี้ยงสุนัขเนี่ยเยอะพันธุ์เนี้ยมันน่ารัก
อ๋อพันเยอะน่ารักเหรอ
ชื่อพันธุ์ว่า
นะ
พันธุ์บู
บูที่แปลว่าสีน้ำเงิน บูด็อก
ไม่ใช่ไม่บูเทอเรีย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
นึกออกไหมบูเทเรีย
บูเทอเรียเหรอ
อืม
บูเทอเรียถ้าเจ้จำไม่ผิดนะมันจะเป็นหมาปากแหลมมันแหลมมากนะ
ใช่หมาปากยื่นปากยาวอ่ะพี่นุกกี้
<laughs> หันไปทางกล้องปากยื่นปากยาวหันไปทางกล้อง
ใช่หมาปากยื่นปากยาวเฮ้ยแต่มันแบบเหมือนตามันเฉี่ยวมากเลยนะต่างตาชั้นเดียวอ่ะ
แล้วก็
บูเทเรีย
อ๋อเป็นอ๋อ หมาไม่มีหรอเต็ง <laughs> ตาฉันเดียว เนี้ย
อ่า
เกลังมากเลยอ่ะที่สำคัญนะ
ทำไม
หูเธอตั้งมากหูไม่ใช่หมาหูตูบนะหูตั้ง
อ๋อหูตั้ง
สุนัขสายพันธุ์นี้มีอาหารต้องห้าม
มีอาหารต้องห้ามเหมือนสุนัขสายพันธุ์ทั่วๆไปแหละอาหารบางอย่างเหมือนประมาณว่า
อืม
มันอาจจะกินแล้วเป็นอันตรายต่อบูเทเรียได้
แสดงว่ามันจะต้องพิเศษและสำคัญมากสุนัขสายพันธุ์นี้ถึงต้องถูกยกมีกฎเกณฑ์ในเรื่องของอาหารเป็นพิเศษ
อืม ใช่ทีนี้ผมยกตัวอย่าง3ชนิดแล้วกันนะ
จ้ะฉัน
ซึ่งชนิดแรกเนี่ยจะบอกว่าเป็นอาหารที่แบบเวลาคนไทยกินอะไรบนโต๊ะอาหารเสร็จเนี่ยก็จะชอบแบบอ่ะโยนให้หมา
แล้วพี่ก็
โยนให้แมว
ดีนะว่าพี่กินข้าวมาแล้วอะ
งูเขาไม่กินหรอกนะก้างไก่ก้างปลา
เอาเหรอ เหรองูเขาไม่มีกระดูกไงเขาเลยไม่กินก้างไก่ก้างปลาอะไรเนี่ยทำไมคือจริงๆก้างไก่ก้างปลานี่ห้ามทานเหรอ
ใช่ ห้ามปกติคนไทยเนี่ยเวลากินไก่เสร็จเหลือแต่กระดูกแล้วก็โยนให้หมาโยนให้สุนัขอะไรเงี้ยต้องบอกว่าห้ามโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะกระดูกไก่หรือว่า
กระดูกปลา
กระดูกปลาพวกเนี้ย
สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับสมาชิกบ้านรักสัตว์เลี้ยงรวมถึงคุณผู้ชมที่หลงไหลในบูเทเลียทุกท่านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายฤดูกาลจากฤดูร้อนมาเป็นฤดูฝนแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ต้องระวังครับเพราะบูเทเลียของเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยอาจจะป่วยได้นะครับเพราะตอนเช้าอากาศกำลังดีพอตกกลางวันแดดก็ร้อนมากมายพอตกเย็นครับฝนก็ตกลงมาอีกขนาดผมเองเนี่ยยังไม่สบายเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมาบูเทเลียรวมถึงหมาทุกพันธุ์ของเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยก็อาจจะเป็นหวัดหรือว่าป่วยได้หรืออาจจะแพ้จนตุ่มขึ้นตามตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังในเรื่องของความชื้นเป็นพิเศษเพราะตอนกลางวันจะร้อนมากบางท่านให้หมาบูเทเลียหรือว่าหมาพันธุ์ต่างๆนั่งแช่นอนแช่น้ำในอ่างเพื่อคลายร้อนพอเสร็จแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องความสะอาดด้วยนะครับควรเช็ดตัวให้แห้งสนิทเพราะถ้าไม่แห้งจริงเนี่ยความชื้นอาจจะทำให้เจ้าหมาแพ้จนเป็นตุ่มขึ้นตามตัวได้นะครับ และในวันนี้ครับผมก็จะขอนำเสนอในเรื่องของอาหารต้องห้ามของเจ้าสุนัขโดยเฉพาะเจ้าบูเทเลียครับซึ่งผู้เลี้ยงเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงไม่นำมาให้เจ้าหมาบูกินนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกระดูกไก่หรือปลาครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรให้หมาบูกินเนื่องจากกระดูกไก่และก้างปลาอาจจะแตกหักในระหว่างที่หมาบูขบเคี้ยวได้และความแหลมเนี่ยนะครับก็อาจจะทิ่มแทงทำอันตรายกับสุนัขของคุณได้ แต่ถ้าคิดว่าหมาบูจะได้แคลเซียมจากกระดูกเหล่านี้แล้วก็ ผมว่าเปลี่ยนมาเป็นแคลเซียมในรูปแบบอื่นจะดีกว่า เช่นแคลเซียมแบบเม็ดอันนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่2ก็คือหัวหอมและกระเทียมครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรให้หมาบูกิน เพราะหัวหอมและกระเทียมมีส่วนประกอบของกำมะถันอยู่มาก เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะแก่การผสมในอาหารให้กับสุนัขครับ เนื่องจากว่าสารกำมะถันนี้จะทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงของเจ้าสุนัข และจะทำให้สุนัขนั้นเป็นโรคโลหิตจาง และโรคเลือดไหลไม่หยุดได้นะครับ อย่างสุดท้ายก็คือช็อกโกแลตครับ เพราะช็อกโกแลตที่เราชอบกินมันมีรสหวานมันอร่อยเนี่ย เลยอยากจะแบ่งความอร่อยให้กับเจ้าหมาบูได้กินนะครับ โดยที่ท่านไม่เคยทราบเลยว่าช็อกโกแลตเหล่านี้เนี่ยส่งผลร้ายต่อหมาบูของท่านนะครับ เพราะช็อกโกแลตมีส่วนประกอบของสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าทีโอโบไมด์ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับสารพวกคาเฟอีน ซึ่งมีในกาแฟนี่แหละครับ โดยสารทีโอโบไมด์เนี่ยเมื่ออยู่ในร่างกายมันจะมีฤทธิ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการไปกระตุ้นให้มีการหลั่งสารที่เรียกว่าอะดรีนาลีน ซึ่งสารตัวนี้จะมีผลทำให้หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมาก ถ้ากินมากๆอาจถึงขั้นเป็นพิษได้ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการเจียน ท้องเสีย หายใจที ฉี่บ่อย กระวนกระวาย และในที่สุดอาจจะถึงตายได้นะครับ มีรายงานในสุนัขบอกว่าสุนัขที่น้ำหนักไม่เกิน 5 กิโลกรัม กินเข้าไปแค่ 400 มิลลิกรัมเนี่ย ก็สามารถแสดงความเป็นพิษได้แล้วนะครับ การที่สุนัขค่อนข้างจะไวต่อความเป็นพิษของทีโอโบไมด์นั้น เป็นเพราะว่าร่างกายของมันไม่สามารถที่จะกำจัดทีโอโบไมด์ออกจากร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เหมือนกับสัตว์ชนิดอื่น ตามปกติช็อกโกแลตที่ขายในท้องตลาดทั่วไป ถ้าเป็นแบบหวานก็จะมีทีโอโบไมด์อยู่ประมาณ 1.5 มิลลิกรัมต่อซีซี แต่ถ้าเป็นแบบไม่หวานก็จะมีประมาณ 13 มิลลิกรัมต่อซีซี คุณผู้ชมสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วปริมาณสารทีโอโบไมด์เท่าใดล่ะ จึงจะเป็นอันตรายต่อน้องหมา วันนี้ผมมีมาบอกครับ white chocolate เนี่ย ถ้าน้องหมาน้ำหนัก 20 ปอนด์ ต้องทาน white chocolate 250 ปอนด์จึงจะเป็นพิษครับ ส่วน milk chocolate หรือว่าช็อกโกแลตนมเนี่ยนะครับ ถ้าน้องหมาน้ำหนัก 20 ปอนด์ กินช็อกโกแลตนมเพียงแค่ 1 ปอนด์ก็เป็นพิษแล้วนะครับ ส่วน sweet cocoa ครับ ถ้าน้องหมาน้ำหนัก 20 ปอนด์ กิน sweet cocoa 3 ปอนด์ก็เป็นพิษแล้ว และสุดท้ายคือช็อกโกแลตอบหรือว่า baking chocolate นั่นเอง เพียงแค่ 2 ปอนด์เท่านั้นครับ ก็จะเป็นพิษกับน้องหมาน้ำหนัก 20 ปอนด์นะครับ นอกจาก 3 อย่างที่ผมได้นำเสนอไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกนะครับ ที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับเจ้าหมาบูรวมถึงเจ้าหมาทุกพันธุ์เลย อย่างแรก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการได้รับสารพิษมากเกินไป เข้าขั้นโคม่าและตายได้นะครับ อาหารทารกสำเร็จรูปมักจะมีส่วนผสมของหัวหอมที่เป็นพิษต่อสุนัข และถ้ากินมากๆเนี่ยอาจอยู่ในภาวะขาดสารอาหารได้นะครับ น้ำมันสกัดจากผลไม้ชนิดส้มอันนี้จะทำให้เกิดอาการเจียน องุ่นและลูกเกดทำให้เกิดผลเสียกับไตนะครับ วิตามินที่คนเรากินกันทุกวันเนี่ยแหละครับ ที่มีธาตุเหล็กทำลายเนื้อเยื่อของระบบย่อยอาหาร และเป็นพิษต่อตับและไต การกินตับในปริมาณมากก็ไม่ดีนะครับ เพราะทำให้เกิดวิตามิน A ซึ่งเป็นพิษ ส่งผลกับกล้ามเนื้อและกระดูก ถั่วแมคคาเนีย มีสารพิษที่เป็นอันตรายต่อระบบย่อยอาหาร ระบบประสาทและกล้ามเนื้อ นมและผลิตภัณฑ์จากนมสุนัข ส่วนใหญ่ไม่มีเอนไซม์ใช้ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัวมากพอ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย ควรใช้นมสุนัขที่ไม่มีแลคโตสนะครับ เห็ดบางชนิดก็เป็นพิษนะครับ ส่งผลต่ออวัยวะหลายส่วนทำให้ช็อกและถึงตายได้ ไข่ดิบครับ เพราะในไข่ดิบจะมีสารแอวิดิน ที่ลดการซึมซับไบโอติน ซึ่งเป็นวิตามิน B ชนิดหนึ่ง และทำให้เกิดผลเสียต่อขนและผิวหนัง ปลาดิบครับ เพราะปลาดิบนั้นทำให้เกิดการขาดวิตามิน B ไทอามีน และอาจจะมีอาการชัก หรือในกรณีที่ซีเรียสมากเนี่ย อาจจะถึงตายได้เลยนะครับ ของหวานครับ ปกติเนี่ยจะทำให้คนเราอ้วน ส่วนน้องหมาเนี่ยนอกจากจะทำให้อ้วนผิดปกติแล้ว ก็ยังมีปัญหาโรคในปากด้วย รวมถึงเป็นเบาหวานเหมือนคนได้ด้วยนะครับ สุดท้ายคืออาหารแมวครับ เพราะว่ามีโปรตีนและไขมันที่มากเกินไปสำหรับเจ้าสุนัขนะครับ
หนึ่งกระดูกไก่กระดูก
กระดูกไก่ปลา 2หัวหอมกระเทียม
ปลาต่างๆ หัวหอมกระเทียม
3ก็ในส่วนของช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนอกจากนี้ยังมีอีกเยอะแยะ เช่นอาหารกึ่งสำเร็จรูป
มาม่าไวๆ
มาม่าพวกเนี้ยหรือว่าเป็นสุราเหล้าพวกเนี้ย
อย่าให้ทานเลย เครื่องดื่มอุ้ยแรงจะให้คุณให้น้องหมาทานเหรอ
จริงๆนะ จริงๆถ้าเกิด สุนัขทานสุราเงี้ยเป็นพิษนะคุณผู้ชม
ก็ขนาด คนนะคะ
คนทานยังเมาเลยเนาะ
ยังเมายังเป็นพิษเลยมีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะแล้ว
พี่นุกกี้กินก็ไม่ต้องเผื่อสุนัขนะ
พี่ปกติพี่ไม่ทานค่ะพี่โนแอลอ่ะ
โอ้โห
สวยเลิศเชิดทรนงโนแอลด้วยนะ
เนาะ
แต่ ผู้ชายเอาหมดนะเฉพาะแอลไม่เอา <laughs> แอลกอฮอล์เอาเหอะจบจบจบคุณน้อง
ไม่เดี๋ยวแอลกอฮอล์ไม่เอา
จบพออย่าเมามอยคุณพี่เหนื่อย
พูด เข้าเรื่องนี้แล้วไหลเลยอ่ะ
อย่าไหลอย่าไหลแสดงว่าคุณน้องหน้าแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์ลึกซึมหรือเปล่า
ไม่น้องก็ no L จ้ะ
โนแอลใช่ไหมเราต้องรักษาภาพลักษณ์นิดนึงเด็กรุ่นใหม่หัวใจและแอลกอฮอล์
ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช
นะ
่
งั้นช่วงนี้เราขอพักเบรกก่อนดีกว่าปะในเรื่องของเกร็ดความรู้คุณน้องในช่วงหน้ามีอะไรคะ
อย่าลืม ในช่วงหน้าเรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาหาเราเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ยต้องคอยติดตามชมในช่วงหน้าซึ่ง
ซึ่งมีคุณหมอสัตวแพทย์จากทีมโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อมาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับเกร็ดความรู้ในเรื่องของอาหารต้องห้ามสำหรับเจ้าบูเทเรีย ไม่ใช่เฉพาะเจ้าบูเทเรียอย่างเดียวนะครับ สุนัขทุกพันธุ์ก็ไม่ควรจะกินอาหารจำพวกนี้นะครับ เพราะถ้าหากว่าเจ้าสุนัขเหล่านี้เป็นอะไรไปเนี่ย เราคงจะต้องเสียใจแน่ๆเลยนะครับ ความสนุกของรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จากคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมในช่วงหน้านะครับ กับช่วงขอมือหน่อย